องเดร โอนาน่าสร้างคอนเทนต์อีกแล้วหลังทำหมูหกปล่อยบอลหลุดมือในจังหวะเสียประตูที่ 3 ขณะที่นุแซมาสราวีโดนคาโอรุมิโตมะเผาเครื่องในเกมที่แมนยูแพ้ไบรตัน 1-3 คาบ้านเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและนี่ก็คือคะแนนผู้เล่นปีศาจแดงในเกมนี้ องเดร โอนาน่า 2 คะแนน 2 ประตูแรกที่เสียไปน่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่ประตูที่ 3 ทำเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องยากจนทีมเสียหาย แฮร์รี่ แม็กไกวร์ 5 คะแนน บางจังหวะเล่นแบบประหม่าไม่ได้ทำผิดพลาดอะไรมากนักจากทั้ง 3 ประตูที่เสียไปแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรทีมได้อย่างที่คาดหวัง นุสแซมาสราวี 3.5 คะแนน โดนคาโอรุมิโตมะเล่นงานจนระส่ำระสายปล่อยให้สตาร์ชาวญี่ปุ่นได้หลุดเข้าไปแอสซิสต์ให้ยาคุนบ้ามินเตแถมยังประกบไม่ดีทำให้มิโตมะได้ยิงประตูที่ 2 เกมรุกก็ไม่แน่นอนเกมรับก็ละหลวม มาไทเดลิก 6 คะแนน รับหน้าที่คุมแนวรับฝั่งขวาเล่นได้ดุดันและผ่านบอลจากแดนหลังทำได้ดีจังหวะเคลียร์บอลเด็ดขาด ดีเอโก ดาโล 5.5 คะแนน มีโอกาส 1-2 ครั้งในจังหวะการเล่นเกมบุกแต่ไม่สามารถสร้างประโยชน์ได้ บล็อกสำคัญจังหวะยิงของแดนนี่เวลเบกก่อนพักครึ่งแต่ครึ่งหลังฟอร์มดับสนิท เลนี่โยโร 5 คะแนน ยกระดับผลงานขึ้นจากเกมกับเซาะแฮมตันแต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่โดนความเร็วของยาคุนบ้ามินเตเล่นงานตลอด ช่วงท้ายเกมสติแตกไปหน่อยต้องแก้ไข บรูโน่ แฟร์นันด์ 6 คะแนน ยิงจุดโทษตีเสมอพยายามที่จะปั้นเกมให้ทีมแต่จังหวะการผ่านบอลขาดความแม่นยำ มานูเอล อูกาเต้ 4.5 คะแนน เจองานยากในการครองบอลเพราะโดนแดนกลางไบรตันบีบเร็วเล่นเกมบุกไม่ได้เลยในขณะที่เกมรับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คอบบี้เมนู 5 คะแนน แทบไม่ค่อยได้สร้างสรรค์เกมแดนกลางจังหวะเชื่อมเกมทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่การครองบอลทำได้ดี โจชัวเซิร์กซี่ 6 คะแนน ครองบอลเหนียวแน่นเรียกจุดโทษให้ทีมมีโอกาสยิงประตู 1-2 ครั้งแสดงให้เห็นถึงความกระหายที่จะลงสนามมีพัฒนาการขึ้นพอสมควร อามัด ดิยัลโล 7.5 คะแนน เป็นทุกอย่างให้ทีมทั้งวิ่งเล่นเกมรุกและลงมาช่วยเกมรับสร้างความปั่นป่วนให้กองหลังไบรตันได้ทุกครั้งที่ครองบอล น่าเสียดายที่วันนี้ฟอร์มไม่ติดลมบนเหมือนเกมที่ยิงแฮตทริกใส่เซาะแฮมตัน โทบี้คอลลิเยอร์แทนมานูเอล อูกาเต้นาที 64 4 คะแนน ใช้พลังหนุ่มในการวิ่งไล่แดนกลางแต่ก็ทำอะไรได้ไม่มากแทบไม่ได้ช่วยเกมรุกเลย อเลฮานโดร กานาโชแทนคอบบี้เมนูนาที 64 4.5 คะแนน พยายามทำหลายอย่างให้ทีมแต่ไม่สำเร็จจังหวะการยิงประตูต้องพัฒนาอีกเยอะ รัสมุส ฮอยลุนแทนโจชัวเซ็กซี่นาที 84 ไม่สามารถให้คะแนนได้ อันโตนี่แทนนุแซมาสราวีนาที 84 ไม่สามารถให้คะแนนได้